โอ้ปลาเค็งใหญ่
บ่เห็นมาเลย
ปลาเค็ง มาใช้เห็นหมดมาใช้อู้ เออแมงลาเว้ย อู้แมงลาถ้าใครเห็นนะแมงลาเนี่ย ทำพอกินไหมกิน
มันใกล้เลย
กินโซ่กล้องฮะ เออ
แล้วก็ไปเบิ่งตัวเองอยู่มื้อแรกนี่
เออ บ่ต้องเฮ็ดหน้ายี มันต้องเฮ็ดหน้ายีเดี๋ยวข้อแข็งโดด
เออ
เออ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่ทุกคน วันนี้มาจูบน้องเนาะพี่น้อง จูบน้องจูบปลาอยู่หน้า บ่าวเอเนาะพี่น้อง นี่กันจูบ บกหลายเติบเนาะพี่น้องบกเบิดได้แล้วเนาะ จนเริ่มเห็นปลาหลายแล้ว ปลาดุกอู้ดิ ปลาดุกปลาคอพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งมาส้มกันเนาะพี่น้องว่าสิได้หลายอยู่บ่เนาะปลา น้องก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเป็นน้องปลายหน้าเพิ่นเนาะ น้องปลายหน้าเพิ่น บ่ได้ไปเบิ่งปลาซิวนะหั่นเนาะ ปลาซิวตัวมันขึ้นหน้าน่ะ ได้หลายบ่สู เดี๋ยวไปเบิ่งปลาซิว เอ๊ะไปเบิ่งหรือว่าปลาซิวนะหั่น โอ้ปลาคอตัว ลอยเป็นเนาะ มีบ่ปลาซิวมีกุ้งบ่ โอ้น้ำจะเต็มหน้าเฮ้ย อู้ ปลาซิวอยู่นี่ มีได้อยู่ ไม่โดออก สิได้เอสิได้พอได้กินอยู่บ่
โอ้ยอะไรกันเนาะ ไป
สิได้พอได้กินอยู่บ่
ไปดีพี่น้องโอ้ยมานั่นแหละ
มันเลือกแต่บ่อนเดียวเนาะเบื้องนั้นเนาะ
ต้องเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง
แม่นแล้ว
มันจะสิฮู้ว่าม่วนซำใด
ใช้ได้จักโตละ ปลาคอปลาดุก
บ่เข้าห้อยที่บ่
ขวดลงเอ ขวดลงอีก เดี๋ยว อู้ โอ้ จับมัน บ่ทันมันดอก โอ้ย ปลาค่อใหญ่เนาะ
เรื่องอะไร
ฮะ พู้นแหละ มันอยู่แถวป่าพู้นนะ ป่าหญ้า เอ้า มันคือบืนขึ้นคืนวะ คือบืนขึ้นคืนวะ โอ้ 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 บ่ทันมันซ้ำ ปลาดุก ปลาดุก เรื่องนี้นะมันหลาย หนองก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง โอ้ พี้ๆๆ มันบืนขึ้นคืนเด้อ เอ เอาของมาใส่หน่อยเอ มันบืนขึ้นคืนพี้ พี้ๆ โอ้ มันบืนขึ้นเด้อ มันบืนขึ้นเด้อ โอ้ พี้ ในป่าเขาพี้ อ๋อ โตพี้ โตใหญ่อยู่พี้ นี่ๆๆ นี่ๆ มันบืนขึ้นพี่น้อง พี้ พี้ แถวนี้พี้เด้อ ปลาอยู่พี้ พี้เบิด มันบืนขึ้นมาแถวนี้พี้เบิด พี้ ลงเบิดแล้วบ่ โอ้ แถวนี้ยังมีน้ำหลายอยู่ มันเป็นคนตอนเขา โอ้ ปลาเข็งใหญ่
บ่เห็นปานใดเนาะ ลงห้อย
บ่หลายปานใดเนาะ บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เก็บเอากะปูนี่ซะ
ปลาดุกแน่ ที่กล้าจับเอา
ปูหลายเว้ย อู้ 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 ปลาค่อ ปลาค่อ ใช่ละ ปลาค่อ ปลาเข็ง มาใส่เห็นบ่นี่ มาใส่ อู้ ค่อน้อย เบิดแล้วบ่ นี่ส่ำนี้วะเฮ้ย ปลาดุก ปลาดุก เอา ได้หลายแล้วบ่อีก
ครับ
มึงก็ย่ามัน มันขึ้นนำหลัง
นี่ผมจะปลาดุก
เออ มาเก่งแท้ มาเก่งแท้ อู้
ไป
จับมันดีๆ ดิแหละ
เฮ้ย เสืองามบ่งาม
เหมาะใช่เอ้ย มันปักแล้วบ่ อยู่ไส อันนี้บ่ เออแมงลาเว้ย อู้แมงลา ถ้าแกเห็นนะแมงลาเนี่ย อู้ แมงลาธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง
ฟัก
เอ้ยกัดกู
จ้าหนี
ตื่นเลย
ฟักกูบ่ กูเจ็บหรอก มาลูกตาก
ไป อ่ะแบกซื้อนะ
โอ้ยเขาคือ
เปิดยามา กี่โมง โอ้
เนี่ยไว
ไปครับเลย โอ้ไม่ติดตัวน้อยๆเอ้ย ไปเลย ตัวซ้ำนี่ปะโค ทำหำหมักแบง
โอ้ยใหญ่กว่าหันอีก
โอ้ ป้าหมอใหญ่ก็ทำมึงอีกเนาะ
โอ้นะ โอ้เขาตีนนี่
ยังตีนึงเหรอ ไหน
โอ้
ปลาดุกปลาดุก โอ้
ตัวใหญ่วะ เอารับ
เต่าวะ เต่าวะ ก็แหละเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่เถอะพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิได้ลาอยู่บ่ได้ จะได้แบบจะปลาไปกินลาโตมันนึง
หาปลาลูกเนี่ย
ใช่
นี่แน่นี่
ปลาดุกหรือปลาขอ
ปลาดุก อย่างตัวหนึ่ง
ห้อยตีนบ่โอ้ปลาดุกเนาะ เก่งฮะ แบ่งตัวผู้เลย นี่คือปลาทั้งหมดที่เราได้เนาะพี่น้อง ได้เติบอยู่ตอนนั้นบอกเอว่าจะสิได้เต็มกระดุมเนาะ เป็นขี้หมูไว้ก่อนเนาะ
ของน้ำใช้ก็เต็มไปแล้วกระดูก
ตอนนี้กำลังปีกเนาะพี่น้อง
พอได้กินอยู่
ไปใส่ปลาเค็งที่เราปีก
นี่เลย
เออ
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้คักอยู่ผ่านอยู่เนี่ยเนาะ ดาวเบิดปอกหนึ่งเลยพี่น้อง เราข้าวหวานเนาะ แม่นบ่เราข้าว หวานนั่นไอ้นี่ 50 ดีกรีเนาะ แกมกับ
พาเครื่องอีก เราต้องวัน
ปลาปิ้งปลา
พาเลยสู้โดดเฮ็ดมันจะเราบ่ได้
โอ้ อย่างเนี้ยนะ <laughs> ค่ะไม่หีบก็ยังบ่ครึ่งปานนี้ไรมีอ่ะ โอ้
พาเขามาแต่งเอาซะ
<coughs> หนาขี้มาหุ้มน้องนะใช่ไหม <laughs>
อย่าว่านั่นนะอีรอดสุดแต่ได้เด้อ
เอามา สุกเลยแหละใส่เลย ปรุงกันเห็นแหละ เออเอาออกมาตัวนี้ก็เอาไปปิ้งใหม่อีก เอาเจียวเอาเจียว แบงบ่กินบ่แบง บ่กินบ่ เอาหน่อยไหม เฮ้ย แซ่บเฮ้ยมา แซ่บได้ปลาเค็ง
เปื่อยเด้อ เปื่อยอ่อน
มีไว้อ่อน
ก็โตเห็น
ผักเปื่อยบ่
โอ้ยบ่ต้องนะ
ใช้ปลาเค็งตัวใหญ่ๆนะ
อันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่แล้ว
นี่บ่ คือตัวน้อยฮะ
นี่คือตัวนั้นเด้
ยินดีก่อนกินก็ยินก็ดีมื้อนี้
ลองซีมปลาก่อนดิ เอาขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็ปิ้ง
มันมัดนี่ได้เนาะ
ปลา
โอเคเนาะ
ไผนี่ไผนี่ไผนี่แนะนำมาดีจะเอาไผมาโอ้
พร น้องในบ้านนี่แหละเนี่ย เอามาเขาคลิปน้ำ
มุยา
ส่วนมากินปลา ค่อยมีสีสันหนะ สิมาเอาหลอดสองคนกะโอ้ เป็นบ้าโอ้สองคนกับสิมาสิว่าแหละ
โอ้ยอยากปลาให้สองคนก็มาแล้ววะ อืม
ก็ขยะคือกันเรื่องอะ
แซ่บอะไทยหันเด้อ
อืม
ไทยหันแหละ
อืมกินแล้ว
เอาดอน
ใจเดียว
อืม มันบะ
มันได้ปลาเข็งงาม เอาดอนนั้นมันรอมันไง เอาปลาเข็งนี่มาเลี้ยงที่บ่ยังงวนเลี้ยงขายโอ้ย
ยังมันคือยังไข่อยู่
โอ้ยปลา <laughs> สมัยเดี๋ยวนี้ เอาเลย
ก็ได้มาสิค่ะ
ครับ
มาสิใส่
เพลง
ปลาเดียวนี่มันเป็นจังซี่
ปลาไข่มา
ยังคือยังไข่อยู่
นะฮะ
นี่
ไปเดี๋ยวเราใส่เนาะ
ตัวนี้แห้งใหญ่เลยนี่ เอาลงพอน
เบิดเนี่ยปลาไข่ยังมันไข่อยู่
ตัวไข่ เอาไข่มานะ
ใส่ได้ตำเจียว
ไอ้ดอน
เป็นยัง
เป็นตาแซ่บ
เมื่อมันแสบ คุณผู้ชม แต่ว่ามีผักเปื่อยผักหยังมาใส่ มัน ความ เอาเย็นมากเบิ่งบัด มันนั่นแหละกินดีดอกมันเนี่ยมันจะเพิ่มเอาเขามากินแต่เบิดเดี๋ยวเขา
เออนี่เขาอีกถือมา
เอาบ่
เอา
ไม่ต้องเนาะ
ของพรรษามานี่ไปกินได้แล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย
แก่ข้าว
บ่แกะข้าวแล้ว แกะมาหลาย แกะมาหลายจอกเลยสิเบิดปอกหนึ่ง
หลายข้าวแล้วบ่
โอ้ นี่แต่ปอกหนึ่ง
อืมแบบเออ
มันเนาะ น้อยมากินน้องแล้วเนาะ
มาบ่กินนะ
ขาดเทียมบ่
นี่หน่อยเจ้าไหนเข้าเมื่ออะไรบ่
มันลงแต่น้ำไหลโทรศัพท์
เออ
อะไรมันตำตีว่าเหมือนน้ำจังวะ
ป่ะ
น้ำ
ห้ามถอกทิมไหนกิน
เมื่อคืนนี่
มันใกล้ไหน
กินโซ่กล้องฮะ เออ
แล้วก็ไปเบิ่งตัวเองอยู่มื้อแรกนี่
เออ
บ่ต้องเฮ็ดหน้านี่เฮ็ดแบบ
บ่ต้องเห็นหน้านี้แบบข้อแกงก่อน
เออ
เออ ของมันเจ็บเนาะ
เออ
ของแท้เนาะ
อ่ะไปเนาะ ของแท้
อืม
เจ้าเหล่าขาวพี่น้องเอ้ย
เรายังคืนเขากินกันยังเขากิน ยังปืนดองปอก
โจจูบ่
ปอกเราปอกบ่เรา
โอ้เราปอก
เขาเรียกอะไรเราปอกมันบ่จัก
กันแล้วบ่เคยกินจักเทื่อ
ใส่ โซดาแล้วก็สปายแล้วก็บักนาวแล้วก็เกลือ
ตามสาพร
บ่
แล้วก็ขอลง แซ่บอยู่
หักเมาขนาดได้มันเมาเนาะ
เจ็บบ่วะ
แบบมันเมา
เมาขนาดแบบ เมากว่านี้เจ็บหัวยังกู
อืม ผู้ใดพากินเราปอกเราปอก
จัก
บ่ตะกี้หั่นน่ะป่นกะแต่พอเฮาเอาป่นเป๊ปซี่ป่นอิหยังนี่มันก็ยังเจ็บหัวเลย
คนเอ็มร้อยนั่นแหละเนาะ
มันเอ็มร้อยกินน้ำมันม่วนอยู่บ่จืนนะ
อืม
แซ่บอยู่ดอก
กินได้
บ่มันเมาที่มัน
ตะกี้บ้านเฮากินแต่เหล้าขาวเนาะยามสงกรานต์สงหยังหั่นเนาะ
เออขนาดนี้เฮ้ยมีบาเวียมาจังซี่บ่
บ่ได้มีเบียร์อะไรเด้อ กินแต่เหล้าขาวแล้วก็
เราโทพ่อแม่เฮ็ดไว้ตะกี้
เต้นกันเต้นอยู่ทั้งเฮือนหมดนะหดน้ำก็อยู่ทั้งเฮือนพู้น
อืมเพื่อนนะเว้ย
เต้นจนเฮือนสิโยด <laughs> สงกรานต์กะ
ห่วยอู้น้ำไปเสื่องไว้ในเฮือนเนี่ยเสื่องหมู่ขวมเบิด
<laughs> จะได้ก็มาจากแบบ
เอ้า ผู้อาบเนี่ยน้ำกินเนี่ยไปเสื่องไว้ในเฮือนไว้จังได๋ตะกี้เอ้อ
โอ้ เนาะ
มันจะสิไปตั้งเป็นหน้าบ้านโอ้ยซ้อน
เขาสิเอามาโฮสกันไว้เนาะ
ตะกี้มัน ทำไมกี้มีอูน้ำเนี่ย ตักกินในอูน้ำมันนี่ตัวใดเจ้าเสียไว้กินอูน้ำเดี๋ยวนี้เอาไปไว้ในเฮือนผม
อืม
แต่ว่ายังเขาก็อาบเบิด แต่ว่าเป็นกระพุ้ยไว้ในหน้าบ้านโอ้ยแหงมวนตัวนั้น ตัวความทีม มันที่คือเดี๋ยวนี้ทำไมบัดนี้ไปตักน้ำเสียบนหาบมา
อืม
มันมาที่มันมีอยู่เฮือนคือคู่มือนี่มันแม่นได้สำบาย
แม่น ทีไม่ได้หาบน้ำแล้ว
หาบแล้วโอ้ยตื่นแต่3 โมงพุ่นกู
คนยังทันได้หาบน้ำขึ้นเส อีบ่มีไฟฟ้าเลยไฟฟ้าห้างเขาบางอย่าง
ไอ้น้อง 3 คน หม้อหนึ่งไปหดผักกับแม่น หม้อหนึ่งหามน้ำ มันจีมันเฮ็ดสวนสาเสเด้
อืม
หิมเสเต็มปลูกสาปลูก
บ้านเจ้าก็หิมเสะกันบ่
มันก็เดี๋ยวแซ่บ้านบ่เสเด้อ
โอ้
บ่แซ่เฮา
แต่กี้ตกแดงเดิมเนี่ยนี่เขาจะปลูกผักเนาะ ปลูกของหิมเสะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลยเนาะ
ปลูกสา
เขาบ่ปลูกเดี๋ยวนี้
เขาปลูกอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วเขาน้ำจะสะดวกดิ
อืม
ตะกี้จะใช้น้ำหิมเส
อยู่โหด
เป็นหยังบ้านเฮานี่ปลูกเฮือนตะกี้เฮือนปลูกหัวเจ้าอยู่ที่หิมพุ่นเบิด เป็นหยังบ้านจะอยู่พุ่น
มันแคบน้ำเนาะ
อยู่น้ำน้ำ แล้วบ้านเจ้านี่มาอยู่ยัง
แต่เพราะว่าคนตะกี้เขาแบบ
นี่อยู่น้ำน้ำ
แถวดินผู้ก็อยู่แถวน้ำค่ำน้ำยังเนาะ
เออมันยังอยู่ได้อยู่บ่มีน้ำตายแล้วอยู่ได้
มันอยู่ได้ ขาน้ำอยู่บ่ได้เด้อแม่นแม่น แต่พ่อว่าเออบ้านเฮาเขาคือ มักอยู่แคบน้ำแคบน้ำแต่
อยู่น้ำน้ำ
มันสะดวก
บัดนี้เขาบอกว่าอยู่ใต้คนอยู่ไว้ปลาทาง น้ำบาดาลมันออก
ทางใส่ก็ได้ เอาพี่น้องตอนนี้เขาก็
ให้ได้นักกว่ากันเนาะสามคน
กินปูกินปลายังเรียบร้อยเนาะพี่น้องพากันเมื่อพี่น้องเอ้ย
ได้ป่ะค่ะ
แบกโปมเมื่ออีกคือเก่าพี่น้อง
ตัวนี้แห้งนักนี่
ตอนมาก็แบกมาเนาะ
ไอ้โดนแต่กับได้
ไกลเติบ
เด็กแต่เล็กอันเดียว
โอ้ยหนักมาหนักเลยเด้อ
กินง่ายไม่ดีวะ
มาแบกโลดมาแบกโลดมาเอาสิถือจนน่ะมา
หากินง่ายเลย
ป้าก็ไล่เติบได้พ่อได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
กูก็ใส่
เกิดข้างเดียว
ยูสักเก
เกือบ ขาด
มือเห็ดมาก่อน
ยูทูบเบอร์เนาะ
ยูทูบเบอร์ละ
เกือบขาดเกือบขาด
เกือบก็ใส่ขาเดียว
นักกี่บ่ไป น่าจะไต่ครัวไม่ดูไปโซ่กล้องโซ่กล้องไต่ไต่
คนบ่อย่างก่อนบ่ไป
บ่ไปเนาะมาหลัง ไม่ดูไต่ไหลไหนนี่นี่ โต๊ะครัวนี่ <laughs> แต่สิม่วนใหญ่เว้ย
อาบน้ำนี่
อู้บ่คุ้มบ่คุ้มเด้อ สูบน้องหน้าบ่าวเอนี่พี่น้องเอ้ย
มันก็คุบอยู่เนี่ย
ฟ้าตอนทำอีเราบอกว่าคือเรา
บ่คุ้มบ่คุ้ม โอ้ไม่ดูเก่งยังไงบ่มาไม่ดูพี่น้อง
ไปอะไรไป
โอเคมันโชว์สเต็ปก่อนไม่ดูเนาะ นี่ นั่นบ่เก่งพี่น้อง
บ่ต้องจับย่างนี่บ่อีเฮงบ่จับ
<laughs> ตกลงหันเนาะ
ไป ผู้เย็นเฮ้ย
บุคุมไปไรจูบน้องหน้าบ่าวเอเนาะ
ผม
มันน้องน้อยเนาะ ไปพี่น้องเขาก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง จะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งได้หลายนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มันโอ้ยเพื่อสิได้คลิปหนึงนี่ ลงทุนหลาย แล้วเบิ่งแบกโปมาเพื่อสิฮอดเทือนไกลบ่ไกล ออกมานะพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเขาแน่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งส่องบ่าวเอน้ำแน่ ส่องเพิ่นแห้งส่องลังเนาะส่องบ่าวเอเนาะ คนเบิ่งได้รับหมื่นวิวพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นแน่เนาะ ไปพอกันดีพี่น่ะ